โหระพา เจ้าใบสีเขียวเข้มกลิ่นหอมฟุ้งอันเป็นเอกลักษณ์นี้ ไม่ได้มีดีแค่เพิ่มอรรถรสให้อาหารเท่านั้นนะครับ แต่เขาคือขุมทรัพย์ทางสุขภาพที่หลายคนมองข้ามไป ในคลิปนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึก สาม คุณประโยชน์ที่ไม่ธรรมดาของโหระพา ที่จะทำให้คุณต้องประหลาดใจ และอยากเพิ่มโหระพาลงในเมนูโปรดของคุณแน่นอน เตรียมตัวพบกับเรื่องราวที่จะเปลี่ยนมุมมองของคุณต่อโหระพาไปตลอดกาล ถ้าพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยครับ ข้อแรก โหระพาคือผู้ช่วยระบบย่อยอาหาร ใครที่มักจะมีอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ หรือรู้สึกอาหารไม่ย่อยบ่อยๆ ลองหันมาพึ่งโหระพาดูสิครับ เพราะในโหระพามีน้ำมันหอมระเหย ที่มีคุณสมบัติช่วยกระตุ้นการหลั่งน้ำย่อย ทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยขับลมในลำไส้ บรรเทาอาการจุกเสียด แน่นท้องได้อย่างเป็นธรรมชาติ การเคี้ยวโหระพาหลังมื้ออาหาร หรือใส่ในแกงเผ็ดร้อนๆ ก็จะช่วยให้คุณรู้สึกสบายท้องขึ้นเยอะเลยครับ บอกเลยว่าโหระพาช่วยให้มื้ออาหารของคุณอร่อยขึ้น แถมยังช่วยย่อยได้ดีอีกด้วย ข้อที่สอง โหระพาคือเพื่อนซี้ของหัวใจและระบบไหลเวียนเลือด ใครจะคิดว่าสมุนไพรกลิ่นหอมนี้จะดีต่อหัวใจของเราได้ด้วย ใช่ครับ โหระพามีสารสำคัญอย่างเบต้าแคโรทีนและแมกนีเซียม ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการช่วยดูแลสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดครับ เบต้าแคโรทีนเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยปกป้องผนังหลอดเลือด ส่วนแมกนีเซียมช่วยในการผ่อนคลายหลอดเลือด ทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น ลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือดได้อีกด้วยนะครับ การทานโหระพาเป็นประจำจึงเป็นเหมือนการบำรุงหัวใจจากธรรมชาติเลยครับ ข้อที่สาม โหระพาคือเกราะป้องกันสารต้านอนุมูลอิสระ ในยุคที่ร่างกายเราต้องเผชิญกับมลภาวะและสารเคมีมากมาย การมีสารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายเป็นสิ่งสำคัญมาก และโหระพาก็คือแหล่งรวมสารต้านอนุมูลอิสระชั้นเยี่ยม โดยเฉพาะสารในกลุ่มฟลาโวนอยด์และฟีนอลิก ที่มีฤทธิ์ในการต่อต้านอนุมูลอิสระ ที่เป็นอันตรายต่อเซลล์ในร่างกายของเรา ซึ่งเป็นสาเหตุของความเสื่อมของเซลล์และโรคเรื้อรังต่างๆ การทานโหระพาจึงช่วยชะลอความเสื่อมของร่างกาย และเสริมสร้างความแข็งแรงของเซลล์จากภายในสู่ภายนอกเลยครับ กินแล้วแข็งแรง สดใสจากภายในสู่ภายนอก เห็นไหมครับว่าเจ้าโหระพาที่เราเห็นบ่อยๆ ไม่ได้มีดีแค่ความหอม แต่ยังเป็นสมุนไพรที่เต็มไปด้วยประโยชน์ที่หลากหลายจริงๆครับ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้คุณผู้ชมได้รู้จักโหระพาในมุมที่ลึกซึ้งขึ้น และอยากเพิ่มสมุนไพรชนิดนี้ลงในมื้ออาหารเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับ เหมาะสำหรับทุกคนที่ใส่ใจสุขภาพ และรักการกินผัก ถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้จากเราช่อง Food to Lover ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสร้างสรรค์คลิปใหม่ๆมาให้ชมกันอีกนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ